ทำไมฉีดยาชาที่จมูกโดยตรงถึงเจ็บมาก คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมหมอเจนะครับนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The Art Clinic นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงประเด็นที่ว่าของการเสริมจมูกเนี่ยฉีดยาชาที่จมูกแล้วถึงเจ็บนะครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมที่หมอบางท่านอาจจะทำหรืออาจจะไม่ได้ทำนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีการฉีดอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือการฉีดที่บริเวณจมูกโดยตรง การฉีดเนี่ยเริ่มจากการไล่ฉีดขึ้นไปเรื่อยๆจาก ล่างขึ้นบนนะครับ หรือจากบนลงล่างก็แล้วแต่เป็นวิธีแรก ส่วนวิธีที่สองนะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่ผมใช้เนี่ยก็คือการบล็อกเส้นประสาทนะครับ บริเวณหน้าแก้มนะครับ การบล็อกเส้นประสาทเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอีกสองแบบด้วยกันนะครับคือการบล็อกจากข้างนอก หรือการบล็อกจากข้างในปากนะครับ ซึ่งการบล็อกจากข้างนอกเนี่ยก็ยังมีความเจ็บนะครับ เนื่องจากว่าผิวหนังของเราเนี่ยมีการรับความรู้สึกแหลมอยู่บริเวณด้านด้านบนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราบล็อกจากบริเวณในปากเนี่ยคนไข้จะเจ็บน้อยกว่านะครับแต่ว่าเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างยากกว่าตำแหน่งที่บล็อกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะตำแหน่งที่บล็อกส่วนใหญ่นะเราจะมาบล็อกบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวจะ mark ให้ดูประมาณนี้ กับประมาณนี้นะครับ บริเวณหน้าแก้ม แต่จุดที่บล็อกเนี่ยเราจะเข้าจากทางในปากนะครับฉีดยาชาก่อนบริเวณนี้ จากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มชา area จากนั้นเนี่ยพอมันเริ่มชาบริเวณนี้ ส่วนใหญ่ก็จะชาปลายจมูก บริเวณปากนะครับ บริเวณด้านข้างปีกจมูก ก็ด้านข้างจมูกเล็กน้อย พอคนไข้ พักนึงเนี่ยเขาชาแล้วเราจะเริ่มฉีดค่อยๆฉีดด้านจากด้านนอกไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ฉีดจนมาถึงบริเวณหัวคิ้วเนี่ยโดยวิธีนี้คนไข้จะเจ็บน้อยที่สุด ยาชาเนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยาชาก็จะมีตัวลิโดเคนนะครับหรือตัวยาชาเองนะครับชาเนี่ยตัวลิโดเคนจะมีฤทธิ์ทำให้ชา ส่วนอะดรีนาลีนเนี่ยมีฤทธิ์ทำให้หยุดเลือด มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องฉีดบริเวณจมูกนะครับ เนื่องจากว่ามันทำให้ลดอาการที่บวมช้ำเลือดออกเลือดคั่งได้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการที่เรารอฤทธิ์ยาชาเนี่ยเรารอไม่นานอาจจะแค่หนึ่งนาทีไม่เกิน แต่การที่เราจะรอฤทธิ์ของอะดรีนาลีนให้มันหยุดเลือดได้ให้เส้นเลือดหดตัวเนี่ยอาจจะต้องรอประมาณเจ็ดนาทีอย่างน้อยครับโดยปกติแล้ว นี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเคสส่วนใหญ่ที่ผมทำถึงฉีดยาชาแล้วไม่ค่อยเจ็บนะครับ